สวัสดีครับกับผมนายชยพลหลักเพชร วันนี้จะมาอธิบายบทปฏิบัติการที่ เจ็ด การย้อมสีแบบแกรม Gram staining ครับ ทฤษฎีและความสำคัญนะครับ การย้อมสีแบบแกรม Gram staining จัดเป็นตัวบ่งชี้อย่างหนึ่งที่ช่วยในการจำแนกแบคทีเรียออกเป็น สอง กลุ่ม ได้แก่ แบคทีเรียแกรมบวกและแกรมลบ การย้อมสีแบบแกรมใช้สีย้อม สอง ชนิดคือ หนึ่ง สีคริสตัลไวโอเลต สอง สีซาฟานินโอครับ อุปกรณ์การทดลอง หนึ่ง เชื้อบาซิลลัสเมกาเทเรียม เชื้อเอสเชอริเชียโคไล เชื้อไรโซเบียม สอง สไลด์จำนวน สาม แผ่น สาม ลูป สี่ ตะเกียง ห้า แท่งแก้ว หก กล้องจุลทรรศน์ กระดาษเช็ดเลนส์ เจ็ด Immersion Oil แปด ขวดหยดบรรจุคริสตัลไวโอเลต เก้า ขวดหยดบรรจุแกรมไอโอดีน สิบ ขวดหยดบรรจุ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีทานอล สิบเอ็ด ขวดหยดบรรจุซาฟานินโอ สิบสอง ขวดบรรจุน้ำสำหรับล้าง หนึ่ง ขวด สิบสาม ถาดย้อมครับ วิธีการทดลองนะครับ หนึ่ง สเมียร์แบคทีเรียแต่ละชนิดลงบนแผ่นสไลด์ สอง ปล่อยให้แบคทีเรียแห้งโดยวิธีผึ่งลม แล้วตรึงแบคทีเรียบนสไลด์ โดยผ่านเปลวไฟไปมา สองถึงสาม ครั้ง สาม วางแผ่นสไลด์ที่จะย้อมสีแบบแกรมบนแท่งแก้วในถาดย้อมให้ด้านที่สเมียร์อยู่ด้านบน สี่ หยดสีคริสตัลไวโอเลตให้ท่วมบริเวณสเมียร์ทิ้งไว้นาน หนึ่ง นาที ห้า เทสีคริสตัลไวโอเลตจากแผ่นสไลด์ทิ้งลงในถาดย้อม ล้างแผ่นสไลด์ด้วยน้ำ หก หยดแกรมไอโอดีนให้ท่วมบริเวณสเมียร์ทิ้งไว้นาน หนึ่ง นาที เจ็ด เทสีแกรมไอโอดีนจากแผ่นสไลด์ทิ้งลงในถาดย้อม ล้างแผ่นสไลด์ด้วยน้ำ แปด ล้างสีด้วย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ใช้เวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบ วินาที ขึ้นอยู่กับความหนาของสเมียร์ เก้า หยดสีซาฟานินโอให้ท่วมบริเวณสเมียร์ ทิ้งไว้นาน สามสิบ วินาที สิบ เทสีซาฟานินโอจากแผ่นสไลด์ทิ้งลงในถาดย้อม ล้างแผ่นสไลด์ด้วยน้ำ สิบเอ็ด คว่ำแผ่นสไลด์ด้านที่สเมียร์บนกระดาษทิชชู่เพื่อซับน้ำให้แห้ง สิบสอง นำไปส่องกล้องจุลทรรศน์ สังเกตการติดสีและลักษณะทางสัณฐานวิทยาครับ ขอบคุณครับ